ก ม้าโยก ม้าโยก หน้าแบบโหดเลยม้า
<laughs> ม้านิลมังกรบ่
ฮีกับกับ ฮีกับกับเบิ่ง ฮีกับกับนำ หน้าแบบโหดเลยม้า รีวิวครับ รีวิวครับ รีวิวม้าโยกเยกครับ แหม ไปไหน ไปไหนกระติบ รีวิวม้าโยกเยกครับ
เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ
รีวิวม้าโยกเยกครับ
แลบมาอย่างดินนั่น
<laughs> มาแบบโหดเลยวะ โอเค บายบาย บายบาย บายบายน้อง บายบาย บายบาย